ที่ข่าวต่อไปดีกว่านะคะข่าวนี้ค่ะเป็นความรักนะคะที่กำลังสับสนแล้วก็งงกันหมดว่าเอ๊ะมีตัวสับตัวหลอกหรืออะไรยังไงนะคะหลังจากที่คุณกึ้งเนี่ยนะคะได้เลิกไปกับวีเจจ๋าใช่ไหมก็มีคนจับตามองดูนะคะว่าคุณกึ้งเนี่ยคนต่อไปเนี่ยคบกับคุณเจนนี่หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคบกับสาวคนนี้นะคะคุณโบวี่ค่ะ เรียกว่าข่าวนี้นะคะใครๆเนี่ยก็ให้ความสนใจค่ะเพราะว่าหลังจากที่กึ้งเนี่ยนะคะเฉลิมชัยไปไม่รอดกับจ๋าณฐาวีรนุชค่ะก็ทำให้หลายคนค่ะสงสัยว่าใครเป็นมือที่3และข่าวออกมามากมายหลายทางนะคะจนเบนเข็มเนี่ยไปที่สาวหมวยค่ะเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะและหลายคนก็ยังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นค่ะแต่บังเอิญว่ามีอีกข่าวหนึ่งนะคะบอกว่าวงในแบบสุดๆคือเจนนี่เนี่ยเป็นตัวหลอกค่ะแต่ตัวจริงมือที่3คือโบวี่อัฐมางานนี้นะคะไม่รู้เจ้าตัวที่หลบเลี่ยงการตอบคำถามกับสื่อมาหลายครั้งแบบนี้เนี่ยจะว่ายังไงกับข่าวนี้คะ
ก็คือไม่ได้ยังไงเลยค่ะแล้วก็เป็นพี่ชายที่รู้จักกันเฉยๆค่ะใช่ไม่มีค่ะไม่มีแอบคบค่ะไม่ได้สนิทอะไรขนาดนั้นก็คือโบว่าพี่กึ้งเนี่ยเขาก็รู้จักคนเยอะซึ่งเขาก็ต้องมีแบบคนที่เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโบอาจจะเป็นคนในวงการแล้วตอนเนี้ย พี่เขามีประเด็นอยู่เยอะมากมันก็เลยเหมือนโดนดึงเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณนี้คือจริงๆก่อนหน้านี้ข่าว เมื่อตอนต้นปีมันมีเล่มเดียวที่ลงแล้วคือตอนนั้นโบก็ เหมือนโบก็ไม่อยากคือโบก็รู้ว่าพี่เขามีประเด็นเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วโบก็ไม่อยากไปเพิ่มประเด็นให้พี่เขาโบก็เลยเหมือนตอบคำถามในแบบที่ ไม่อยากให้ โดนเอาไปเล่นต่ออ่ะเหมือนแบบเอ้ยตัดปัญหาต่อไปอย่างเงี้ยแหละจะได้ไม่โดนเอาไปเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือพอมาตอนนี้มันก็กลายเป็นเหมือนมีประเด็นนั้นประเด็นนี้เข้ามาพี่ๆนะคะก็เริ่มมาถามเยอะแล้วโบก็เลยเอางี้ดีกว่าก็อธิบายให้ฟังเลยดีกว่าว่ามันเป็นแบบนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนมีคนเข้ามาแล้วก็มีเหมือนคุยกันแต่ว่า โดยหลายๆอย่างแล้วโบมองว่ามันอาจจะ ระยะยาวมันอาจจะไม่ เหมาะไม่เหมาะที่จะไปด้วยกันแล้วคือมันเหมือน โบก็ไม่อยากแบบคบเลิกแล้วอะค่ะคือช่วงนี้มันเราก็เลยพยายามที่จะดูคนที่มีแนวโน้มว่าจะถ้าคุยกันแล้วจะคบกันได้นานๆค่ะมันก็เลยใช้เวลาหน่อยโบก็ไม่รีบร้อนคืออยู่เป็นโสดแบบนี้โบก็โอเคค่ะเราไม่รีบ
เชื่อว่าสาวสวยเซ็กซี่แบบนี้อีกไม่นานคงจะมีหนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบไม่ให้เหงาอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนใครจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ อย่างที่บอกนะ เธอทั้งสวยเซ็กซี่มากความสามารถแบบนี้
ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าใครเนี่ยจะมาคว้าดวงใจไป
ใช่เป็นผู้โชคดีนะคะอ่ะมา
ค่ะ